เจิม skin เทอรี่เทอร่าเทอรี่เธอชื่ออะไรอ่ะ <laughs> นะคะขอบพระคุณ skin จากน้องเพียวร้อยศพนะคะ เออ skin เวลพาส อีนี่ก็ยิงฉันไม่หยุดเลยนะ อีหอยลอดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเคลียร์ก่อนนะคะ ไอ้ ยิงเหรอฉันก็มีมือมีตีนเหมือนกันนะฉันไม่ปล่อยให้หล่อนยิงแค่ฝ่ายเดียวหรอกนะอีนี่อีนี่เอามามาดิจะยิงมัน เออฉันจะยิงแกกันทำไมฉันถ้าฉันจะยิงแกเลือดน้อยกับฉันไม่ดิเลือดน้อยกับฉันไม่ดิ แหม มันโผล่หน้ามายิงแล้วฮะฉันจะยิงแกทำไมทำไม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ปล่อยพลังใส่อีนี่ได้อีนี่ก็ยิงหมดยิงหมดไม่สนโลกใครค่ะ อุ้ยนี่นี่นี่หมามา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 ยิงหมายิงหมาอุ้ยหมาเจ็บไปสิคะหมาเจ็บไปสิคะ โอ้ยมาเต็มมาเต็มมาเต็ม ยิงนะยิงยิงเอายิงยิงยิงเออยิงยิงอุ้ยอีนี่อีนี่อีนี่อย่าหนีดิอย่าหนีดิอีไวโออ่ะอีถือปืนเนี่ยอืมเอาหมาแทนก็ได้อืมยิงไม่หยุดยิงไม่หยุดต้องโดนของจริงนะคะ มาตีป้อมเลยค่ะตอดไปเลยค่ะ ตอดป้อมไปเลยค่ะ กำลังเสริมอะไรคะเขาตีป้อมมันอยู่ค่ะอีหอยเลียวมาสู้ลิปโป้ไม่ได้เหรอฮะงง เออ ไปไปไปเข้าพุ่มไปเข้าพุ่มไปเข้าพุ่มไป เข้าพุ่มไป อึสเข้าด้วยค่ะ รอ กระชากมันมากระชากมันมาอ้าวกระชากไม่โดน <laughs> หย่อยว่าเวอร์อ่ะยิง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 เออตายไปนะคะนี่นะมุมแมลงโอ้เจ็บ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  จะมีใครมาไหม ไปแอบพุ่มเหรอเอาไปแอบด้วยไปแอบด้วย มาพุ่มเร็วมาพุ่มเร็วมีหน้ามาเร็ว นนเล่นมีหน้านะคะส่วนแคปเล่นวีร่านะคะอ่ะจับกันมาสามคน อีกสองคนคือใครก็ไม่รู้กระชากมันมากระชากมันเข้ามาเออนั่นแหละเออ
ของเรา
เดินแหลมต้องตายนะคะเดินแหลมต้องตาย ยิงอีนี่ก่อนยิงอีนี่โอ้มาปาดโดนฉัน ว้ายกล้ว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 ยขิดกล้วยแหกแหกกล้วย อีหอยเออหมดกูหมด
ต้องการกำลังเสริม
ต้องการกำลังเสริมอะไรล่ะเขาตายกันหมดแล้วอีหอย ยืนไม่ได้เลยไงข้างล่างอยู่สองคนมันต้องการกำลังเสริม โอ้ยอีนี่ปาพุใส่ฉัน แหมเช็ค map เก่งเช็ค map เก่ง แน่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 มีการยิงขีปนาวุธแน่ไม่มีใครอยู่หรอกค่ะ นี่ค่ะต้องยิงแบบนี้ถึงจะโดนค่ะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ริอาดอุ้ยอุ้ยอุ้ยหมามาหมามาเอามาค่ะเอามันเข้ามาค่ะเออโอ้โอ้กระเด้งกระเด้งเอายิงอีนี่ยิงอีนี่ยิงอีมาหลดยิงมาหลด ไปอยู่พุ่มนี้
My task this time is...
อีฟก่อน
Hey, what color is that?
บอกมันออกมา อี ไว โอ เนี่ย เออนี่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 ยิงมันยิงมันยิงยิงยิงว้ายซานิดมาซานิดมาซานิดมากับพี่ค่ะซานิดมาว้าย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 เจ็บว้ายเจ็บเจ็บเจ็บว้ายเจ็บ อุ้ยมีซานิดด้วยเหรอ
Leave your secret.
นี่แน่อยู่ไหมคะอ่ะนานานาโดนโดนโดนเคลียร์คลิปก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยกลับบ้าน
Ready? That's a secret.
เคลียร์ wave กลางโอ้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 ยโอ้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 ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้ยเจ็บค่ะพี่ค่ะหนูเจ็บค่ะ ยิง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 อุ้ยมันจะตายแล้ววะโอ้โหหนีได้อะโอ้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 เดี๋ยวนะว่าไม่ได้แล้วไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวแหกเดี๋ยวแหกค่ะเดี๋ยวแหก มาเอาป้อมกันเถอะค่ะเธอค่ะ ยิงยิงยิงเอาป้อมค่ะเอาป้อมยิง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 โอเคอะถอยค่ะถอย อีหอยถอยได้ป้อมแล้วถอย
ถอย
อ่ะมึงตายแน่มันมากันเป็นเป็น
I can feel all the stories
ฝูงเลยค่ะ มันมากันทั้งตำบลเลยค่ะ
hidden in
นี่นี่ในนั้นเนี่ยนะคะได้ป้อมแล้วไม่ถอยนะคะมันกลัวจะเข้าไป อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยพี่ขาอุ้ยอุ้ยอุ้ย มันตีนี่กันอยู่อุ้ยนั่นมันตีอยู่ว่ะมันตีคองกันอยู่ว่ะ ว้ายพี่ขาทำไมคะมาหนูยิงนะคะหนูยิงพี่นะคะเอาดิเอาดิอย่าหนีดิอย่าหนีดิ เออเออดีมากค่ะมีหน้ามาพอดีสวยท่ารถ เอาป่าเลยค่ะหนึ่งตัวอารมณ์เสีย อืมเออเออ อุ๊ยอะไรตรงนี้อะไรตรงนี้อะไรอ๋อไม่มีอะไรเอามาตีป้อมดีกว่า
ถูกส่งออก
ว้ายสานิดมาอ้ายมันลงหัวฉัน เออหายเลยค่ะในบัตรดล อุ้ยอุ้ยอุ้ยเธอเลือดฉันไม่พร้อมเลือดฉันไม่พร้อม เลือดฉันไม่พร้อมฉันไปบริจาคเลือดมา
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
กลับบ้านก่อน อีข้างบนนี่อะไรเนี่ยฮะ อืมไหวไหมเนี่ย อะไรอีนั่นน่ะอ่ะแป๊บหนึ่ง ต้องไปช่วยไหม โอ้โหอีข้างบนเละแน่มึงให้อีข้างบนมากันเป็นพรวนแล้วค่ะนั่นตายขีดหนึ่ง นั่นหมด ไม่เหลือ
My task this time is...
ถอย
อย่างในป้อมกลางอ่ะ นี่นะยิงอ๋ออ๋ออ๋อเจ็บเจ็บเจ็บ เออปล่อยบุมแมลงไปก่อนค่ะ ว่างไปทุกถิ่นดังบุมแมลงเคยฟังปะเคยฟังปะ <laughs> เพลงโบราณมาก โอ้ ขอป่าตัวนี้นะคะหนึ่งตัวจะเอาทำไม
ถอย
Pacers are easy to get along with.
อีข้างล่างอะอะไรกันไปดูหน่อยดิอะไรกัน
Boring person.
มันทำไมกันอีข้างล่างเนี่ยมันทำไมกัน อ้าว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 
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อ้าว อ้าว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 อีหอยไม่กันบ้านกันก่อนล่ะเอาบวกกันอยู่นั่นนะบ้านช่องไม่กันแล้วเข้าไปอย่างนี้ก็ตายสิคะพี่ค่ะโอ้โห ไอ้หอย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 กล้วยหอยกล้วยยิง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 ว้ายมันลงหัวไอ้ว้ายแม่กล้วยชิดแม่ชิดกล้วย
See?
แหกเลย ป้อมไม่เหลือแน่
ช่วยดู
โอ้โหศูนย์ห้าสอง แล้วกดยอมอีกนะ เล่นเป็นปะเนี่ย ศูนย์ห้าสองแล้วกดยอมด้วยนะ งงมาก โอ้โห
Can I stick around a little longer?
อารมณ์ เสีย ยิงยิงยิงเออโดนล่าก็ตายนะคะมาดอดมาทำไมคนเดียว เอาป่าแล้วอีหอย อารมณ์เสียเล่นอะไรอ่ะทำไมป่าฉันมันบ้งขนาดนี้เนี่ย เออสวยมากสวยมากรถเอออันนี้คือรถอันนี้คือรถ อันนี้ซื้อค่ะอันนี้ซื้อไปค่ะต่อเลยมันตายสามต่อ ตีเออมาอีกป้อมหนึ่งอีกป้อมหนึ่งอีกป้อมหนึ่งได้ได้ได้อ่ามีหน้าเราเข้ามาทำไมคะอ่ะแล้วเราเข้ามาทำไมคะงง อะไรอ่ะยายนอนนะทำอะไรของเธอ ถอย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 เขาถอยกันแล้วค่ะเข้ามาทำไมคนเดียวคะ ไปดูมาหน่อยดิ แล้วเข้ามาทำไม เขาถอยกับอีนี่สารแน่จะเข้างงมากอะไรของมันนะอีอเลนนะอะไรอะป่าทีมเราอะไรอะ งง
ช่วยดู เอาเลน
Different color.
ช่วยอะไรล่ะ
โจมตี
ก็เดินอย่างอีกใครจะไปช่วยมันล่ะเอาป่าแล้วอีหอยป่าเล่นแบบนี้ไม่ต้องเอาหรอกค่ะบัฟฟงบัฟฟ้ามาเออบัฟป่าอะไรเนี่ย บ้าบอ
โจมตี Dark
โจมตีอะไรไม่ตี อีนี่ก็ไม่หยุดเลยอีหอยป่าแทงไม่อยู่
Dark
อ่ะมันยังกดไม่หยุดมันยังกดไม่หยุดให้ฉันเข้าไปฉันก็ตายจะกระแทงไม่อยู่อ่ะอีหอยให้ฉันจะตี Dark Slayer อ้าวเขาตีแล้วค่ะว้ายมันเข้าหลังฉันมันเข้าหลังฉันพี่คะโอ้ยลิโป้เจ็บมาก ตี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 ว้ายว้าย
Have defeated an enemy. You have been defeated.
หมดหมด
An enemy has been defeated.
ถอยได้ถอยนะ ถอยได้ถอยนะแล้วอีนี่เข้าไปทำไม อีนี่เข้าไปทำไมไหวเหรอนั่นว่าแล้ว
Been defeated.
เอออ่ะเออ อะไรอ่ะอ่ะแล้วเข้ามาเจียอ้าวเข้ามาทำไมอ้าว ฉันงงกับทีมฉันมากค่ะ ทีมฉันพังพินาศมากค่ะตอนนี้
I can feel all the stories
อีหอย ฉันเป็น damage หลักของทีมเวอร์ตอนนี้งงอีสองคนนั้นเล่นอะไรก็ไม่รู้
hidden in this land.
อีเลียวมากับอีอาเลนโดยเฉพาะอีอาเลนนะคะ ไม่ต้องเอาแล้วค่ะ บัฟเบิฟป่าเปอร์เนี่ย ฉันเอาเอง หล่อนเอาไปก็ไร้ประโยชน์ อารมณ์เสีย
So many colors!
เหมือนเล่นกันอยู่สาม คน
You can't hide any longer!
เคลียร์เคลียร์ตัวใหญ่ก่อนนะคะ แล้วเรียวมาไปทำอะไรตรงนั้นเนี่ย
I think I can
นั่งมาทำอะไรตรงนั้นเนี่ยฉันงงมาก เออเลิศ
Has been defeated.
อีนี่มายิงก่อนดิอีนี่มายิงก่อนดิ มันหนีโอ้ย slow slow อุ้ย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 ไวโออุ้ยอุ้ยเลิศเลิศอุ้ยเลิศอุ้ยเลิศอุ้ยยายแคปเลิศมากค่ะแคปเล่นวีล่าค่ะเลิศเก็บยาไวโอได้คือเลิศอีนี่อีนี่ยิงอีนี่ก่อนยิงอีนี่ก่อนหนีหนีจบได้ไหมคลิปมาแล้วจบได้ไหมอืมปล่อยบุมแมลงไปช่วยเองค่ะ
Behind!
จบได้ไหมจบได้ไหมจบได้ไหม
A different
มีหน้ากระชากมาเข้ามา เออสวยเลิศจบเลยค่ะ จบมาตีป้อมค่ะ อารมณ์เสียอะไรก็ไม่รู้ทีมฉันบ้องมาก เอออีหอยเล่นกันอยู่สามคน ไหนดูสกอร์สินี่ เอ็ม วี พี ค่ะ แน่นอนอยู่แล้ว ของมันแน่อ๋ออีนั่นออกขยเลนค่ะออก ดูฉันฆ่าไปสิบสอง damage ฉันแสนสามโอ้เดี๋ยวอีเลมะ damage สามหมื่น